สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mike Vlog นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายตำบลป่าแดดอำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายครับ สำหรับ อี พี นี้ผมจะพาทุกท่านไปทานอาหารท้องถิ่นมาเชียงรายต้องไม่พลาดเมนูนี้ครับลาบควายเป็นเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงรายเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอป่าแดดหมู่บ้านศักดิ์พัฒนาเดี๋ยวผมจะขับรถไปต่ออีกประมาณสักสองนาทีก็ถึงแล้วครับช่วงนี้ที่เชียงรายฝนตกหนักครับแล้วก็เป็นฤดูปลูกข้าวของชาวบ้านละแวกนี้ครับตามทุ่งนานี่สีเขียวชอุ่มสวยงามมากครับแถวนี้บรรยากาศดีสุดๆครับมีทั้งทุ่งนา แล้วก็ภูเขาสวยงามครับช่วงนี้ผมมีโอกาสได้มาพักผ่อนที่จังหวัดเชียงรายครับ ก็เลยหาเมนูลาบควายทานครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับจังหวัดเชียงรายเมนูขึ้นชื่อเขาคือลาบควายแล้วก็อีกหลายๆเมนูครับเอ่อร้านนี้นี่คุณลุงเจ้าของร้านเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านศักดิ์พัฒนาเลยนะครับเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นเจ้าของร้านลาบควายครับเป็นพ่อครัวด้วยโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับ ผมอยู่ที่ร้านเรียบร้อยครับโอ้โหที่นี่เมนูเยอะแยะมากแล้วก็บรรยากาศดีสุดๆครับเป็นร้านอาหารในพื้นที่ท้องถิ่นเป็นร้านพื้นบ้านนะครับเป็นของชาวบ้านเองวัตถุดิบเนี่ยทางร้านเขาหาสดๆแถวๆนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าเนื้อควายสดๆอันนี้ทางร้านเขาล้มเองทำเองเลยนะครับโอเคเดี๋ยวตามผมเข้ามาด้านในว่าทางร้านเขามีเมนูอะไรให้เราทานกันบ้างครับ มาครับโอ้โหนี่สดๆผมสั่งเป็นเมนูลาบควาย จิ้นนึ่งที่นี่ก็คือเนื้อควายนึ่ง แม่แม่นะครับลุงเนื้อเนื้อควายเนื้อควายนึ่งครับ
ขมหน่อย
อืม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ครับ ใส่ดีลงไป
ปรุงรสเข้มข้นหน่อยเลือด
อันนี้ โอ้อันนี้เนื้อควายสดๆคุณลุงลาบเอง
ครับเนื้อควายสดๆลาบเองครับ
ลาบทิ้งไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ลาบไว้ก่อน
สับไว้ก่อนว่างั้นเถอะ
สับไว้ก่อน
ครับ
แต่งหน้านิดๆหน่อย
ครับ ว้าว
อ่า
อันนี้คือพวกเครื่องในใช่ไหมครับ
เครื่องใน
ลุง
อ่าเรียบร้อย ใหม่ๆสดๆเนื้อนึ่ง
โอ้โห เนื้อนึ่งครับ เนื้อควายใช่ไหมครับลุง
เนื้อควาย
ว้าว ในนี้มีใบมะกรูด
ใบมะกรูดตะไคร้
ตะไคร้แล้วก็
ผักชี
ผักชีครับ
ผักชีฝรั่ง
อื้อหือ ในนี้มีอะไรบ้างครับลุงน้ำพริกข่า
มีพริกมีข่า
ส่วนผสม
ข่าต้องทำ ป่นแล้วไปตากแดดให้พอหมาดๆอ่าแล้วก็ผสมด้วยเครื่องปรุง
อ๋อ ครับ อืม
เครื่องปรุงรสนิดหน่อย
ครับ
ให้มันมีรสชาติ หอมหอม แกงอ่อมเนื้อควาย
ครับลุง
ปรุงด้วยน้ำจิ้ม ให้รสขมขมกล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 ม
อ๋อนี่ ใส่เหมือนใส่ดี
เหมือนใส่ดี
ครับ ให้มันขมขึ้นแค่นั้นอ๋อใส่ผักนิดนึง
ครับให้มันขมขึ้น ผักโรยหน้านิดนึง อ่าเรียบร้อย
ผักกับแก้มนี่ก็คือตรงนี้เลยนะครับลุง
ผักกับแก้ม ครับนี้เลยปลูกไว้เอง
ปลูกเอง
ปลูกเอง
อันนี้คือผักอะไรครับ
อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรต้นอ่าสารพัดเหรอสารพัดพิษ
สาร สารพัดพิษ
เออ
อ๋อ
กินแล้วกับแก้มบำรุง
อ๋อครับ
ร่างกายด้วย สมุนไพรพื้นบ้าน
สมุนไพรพื้นบ้านนะครับ ก็คือ ผักกับแก้มร้านอาหารที่นี่ก็คือเก็บเอาตรงนี้เลย
กับแก้ม เก็บเอาตรงนี้เลยง่ายๆนี่อ่า ล้างให้สะอาดหน่อย
ว้าวแต่ต้องบอกว่าก็คือปลอดสารพิษอยู่แล้วครับ
ปลอดสารพิษครับไม่มีสารพิษเลย
เมนูอาหารมาแล้วครับสามอย่างมี เนื้อนึ่งหรือว่าชาวบ้านท้องถิ่นแถวนี้เรียกว่าจิ้นนึ่งครับมันคือเนื้อควายนึ่งนะครับผม ว้าว แล้วก็มีแกงอ่อมเนื้อ หลังจากนั้นก็สุดท้ายนี้อันนี้ signature อะไรครับ ต้องลองครับ อันนี้คือลาบควายมาเชียงรายทั้งทีต้องไม่พลาดเมนูนี้นะครับ อันนี้นี่เป็นเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงรายเลยนะครับผม ลาบควาย <laughs> โอเค แล้วก็ความพิเศษนี่คือทุกอย่างเป็นฝีมือของคุณลุงเอง ซึ่งเมนูต่างๆ พวกนี้เป็นอาหารพื้นบ้านของจังหวัดเชียงรายเขาเลยนะครับ ราคาจานละหกสิบ ว้าว ซึ่งราคานี้หาไม่ได้ครับ ราคาถูกมาก เพราะว่าวัตถุดิบส่วนใหญ่แล้วมาจากท้องถิ่นแถวนี้เลย วัตถุดิบที่เป็นผักเนี่ยคุณลุงเขาปลูกเองแล้วก็ออร์แกนิกปลอดสารพิษ เอามาปรุงอาหารเองครับ เดี๋ยวผมขอชิมลาบควายก่อนดีกว่า อันนี้ต้องลองครับ แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะ ลาบควายผมไม่เคยทานที่ไหนมาก่อน แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงรายครับ ต้องพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง แต่เห็นสีแล้วเนี่ยดูแล้วสดแน่นอนครับ ใช้ข้าวเหนียว ทำเป็นแบบนี้แล้วก็สามารถจิ้มได้เลย ในนี้ก็จะมีเครื่องในของควายนะครับ แต่ว่าเครื่องในนี่จะนำไปลวกก่อนนะครับ แต่ว่าเนื้อเนี่ยสดๆครับ เครื่องในก็จะเป็นพวกตับผ้าคีริ้วหรือว่าหนังเป็นส่วนหนังครับ อื้อหือ Look at that ว้าว สีแบบต้องลองต้องลอง อืม อืม <laughs> โอ้ อร่อยครับ เนื้อไม่เหนียว อืม อันนี้ผัก ผักเอ่อสารพัดพิษนะครับผักผักสารพัดพิษใช่ไหมทุกอย่าง อืม อืม <laughs> ผักช่วยได้
นี่มีลูกโดด
อืม ลูกโดด ลูกโดด คือเอ่อพริกแล้วก็กระเทียมไม่แย่ครับ อร่อยเลย จะบอกว่าเนื้อเนี่ยสดแล้วก็มันมีเครื่องเทศมาช่วยเราครับ เป็นสมุนไพรของทางภาคเหนือเขา มันทำให้ไม่มีกลิ่นคาวเลย ส่วนเนื้อนุ่ม แล้วก็เครื่องในเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีครับ texture หนึบๆนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นหนัง แต่ว่าตับนี่อร่อยหวานมาก ผมขอซัดอย่างนี้เลยได้ไหมอื้อหือ แล้วก็ตับ แล้วก็อันนี้ผ้าคีริ้ว มันต้องอย่างนี้ เอ่อ ใส่ข้าวเหนียวไปด้วยนิดนึง ว้าว อื้อหือ ซีดซาดแน่นอน อื้อหือ มันต้องอย่างนี้ครับ <laughs> อืม ดีสุดๆครับ ครั้งแรกของผมเลย ลาบควาย อร่อยมาก จานนี้หกสิบบาท ว้าว โอเค เดี๋ยวไปต่อกันที่แกงอ่อม แกงอ่อมเนื้อควาย อื้อหือ ขอ ซดชิมแบบนี้เลย อืม โอ้ โห ว้าว เนื้อนุ่ม ว้าว ไม่คิดว่า เนื้อควายมันจะนุ่มได้ขนาดนี้ครับ อันนี้คุณลุงน่าจะตุ๋นนะครับเนี่ย คุณลุงบอกว่าก่อนที่จะเอาเนื้อมาแกงเนี่ยครับ จะต้องคั่วด้วยเครื่องเทศก่อน ให้น้ำมันแห้ง หลังจากนั้นค่อยเติมน้ำลงไป แล้วก็ปรุงด้วยดี แล้วก็เป็นเอ่อเพี้ยหรือว่าขี้เพี้ย แต่ว่าผ่านการพาสเจอไรส์เรียบร้อย ก็คือผ่านความร้อนเรียบร้อยครับ มันเลยทำให้รสชาติกลมกล่อมเข้มข้น แล้วก็มี รสขมๆนิดนึงจากดีนี่แหละ แต่ว่าสิ่งที่ดีคือ เนื้อมัน นุ่มมากๆเลยครับ texture เนื้อนุ่มละลายดีมาก แกงอ่อม เนื้อ อื้อหือ ผมชอบมากเลยครับ แกงอ่อมเนื้อที่นี่ รสชาติกลมกล่อมเข้มข้น แล้วก็ความพิเศษคือเนื้อมันนุ่มละลายมาก ส่วนสิ่งที่ดีคือเป็นรสชาติแบบพื้นบ้านที่นี่พื้นเมืองคนแถวนี้เขาทานแบบนี้ครับ ชาวบ้านที่นี่เขาทานกันแบบนี้นะ อืม เนื้อนึ่ง จิ้นนึ่ง เนื้อควายนึ่งกับ น้ำพริกนี่เป็นน้ำพริกข่านะครับ อืม แบบนี้ น้ำพริกข่านี่ก็จะมี ข่าแล้วก็ พริกป่นแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยนะครับพวกข่าหรือพริกอะไรพวกนี้ก็ คุณลุงเขาปลูกเองที่หลังบ้านเลย อืม อืม โอ้โห <laughs> โอ้ น้ำพริกหอมมาก หอมข่าแบบ หอมข่าชัดแล้วก็เนื้อนึ่งนี่นุ่มอีกแล้วครับ อืม <laughs> เนื้อนี่มัน ไม่เหนียวเลยครับ ผมไม่คิดว่าแบบเนื้อควายมันจะนุ่มได้ขนาดนี้นะ ผมแปลกใจมากๆเนื้อนี่เหมือนเหมือนลุงเอาไปทุบมาครับ ลุงได้ทุบเนื้อได้ทำไม่ได้ทุบ
ไม่ครับ เราหมักก่อน
อ๋อครับ
เนื้อต้องหมักไว้ก่อนหนึ่งคืน
โอ้
ถ้าไม่หมักเนื้อมันจะไม่นุ่ม
โอ้เข้าใจแล้วครับเนื้อเนี่ยคุณลุงเขาจะต้องนำเนื้อไปหมักก่อนหนึ่งคืนครับก่อนที่จะมานึ่งนะ ถ้าหากว่าเราไม่หมักเนี่ยเนื้อมันจะเหนียวไม่นุ่มแบบนี้ครับ ว้าวอันนี้เป็น เหมือนแบบ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะที่ทำให้ เนื้อควายเนี่ยมันนุ่มมากยิ่งขึ้นครับคุยอย่างนี้เลยสิ ถ้าดีขนาดเนี้ย โอ้โห อืม ผมชอบสุดๆเลย โอ้แล้วผักที่ เด็ดมาเมื่อสักครู่นี้มันสดมาก <laughs> อืม อืม ผักสารพัดพิษที่นี่คือคุณลุงบอกว่า แก้ท้องอืดจุกเสียดแน่นได้ครับเป็นสมุนไพรท้องถิ่นที่นี่นะ ย้อนกลับมาที่ ลาบควายอีกครั้ง ผมติดใจมากเลย อร่อยมาก อืม อืม มันหอมเครื่องเทศครับลาบควายมีความกลิ่นหอมเหมือนมะแขวนมะแขวนใช่ไหมลุง
มะแขวน
มะแขวนครับอยู่ในนี้อืมมันช่วยได้แล้วแบบ สมุนไพรมันเข้มข้นทำให้ กลบกลิ่นของเนื้อ โดยปกติเนี่ย ผมไม่ค่อยทานเท่าไหร่นะครับเนื้อวัวเนื้อควายสดๆอ่ะ เพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันจะมี กลิ่นกลิ่นเฉพาะของเขากลิ่นสาบนิดนึงแต่อันนี้จานนี้มันดีมากๆเพราะว่า มันมีสมุนไพรมากลบกลิ่นกลบความคาวของเนื้อออกไปครับมันจึงทำให้แบบรู้สึกว่าทานง่ายแล้วก็ ที่สำคัญ ดีมากอร่อยเนื้อควายมันนุ่มครับเหมือนการสับเนี่ย มันละเอียดมาก น้ำพริกข่าที่นี่ก็ดีครับ เราซัดกันอย่างนี้เลย โหมันต้องอย่างนี้ คู่กับ เนื้อ อืม แล้วก็ตามด้วยแกงอ่อม อืม โอ้ <laughs> ผมแปลกใจว่าเนื้อมันนุ่มละลายได้ยังไงอะ งงมากๆอันนี้คือเนื้อควายนะครับย้ำอีกทีเนื้อควายนะมันไม่ใช่เนื้อวัววากิวนะครับเพื่อนๆ อืม อร่อยมากครับ อร่อยมากครับคุณลุงขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
วันหลังมาอุดหนุนใหม่
ครับถ้าได้มาเดี๋ยวจะแวะมาครับลุงอันนี้บ้านทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับลุง
ครับผม
ลุงเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย ขายลาบด้วย
<laughs> คุณลุงเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยแล้วก็ขายลาบด้วยนะครับ รสชาติดีเด็ดอร่อยมาก
ว่างๆมาอุดหนุนได้เลย
ร้านลาบนพพรครับถ้าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวเชียงรายก็แวะมานะครับอำเภอป่าแดด อร่อยมากครับลุงขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับคลิปภาคเหนือยังไม่จบแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ